สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Piyada Siphu-khiao รหัสนักศึกษา 634701091 หมู่เรียน 63/68 ค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ ค่ะที่พี่มาเรียนมหาลัยนี้นะคะ เพราะว่าเป็นมหาลัยราชภัฏติดอันดับ 2 ของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ที่เรียนสาขานี้เพราะว่าได้เรียนเกี่ยวกับระบบราชการ การปกครองของประเทศไทยนะคะ แล้วก็พี่อยากเป็นปลัดอำเภอ แล้วก็เรียนสาขานี้ได้เป็นทางราชการหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ต่อไปนี้พี่ก็จะพาไปชมบรรยากาศในมหาลัยนะคะ
And on and on we'll go.
และสุดท้ายนี้พี่ก็ขอฝากสาขารัฐประศาสนศาสตร์ไว้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับน้องๆด้วยนะคะ